เอามาใส่กลับ
ไหน
อุ้ยโทษค่ะ
กล้องพี่เมย์นะกล้องพี่เมย์กล้องพี่เมย์ลูก
หนึ่งสองสาม
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเฮ้มีแรงหน่อยดิ อย่าตีกัน
หนึ่งสองสาม ระวังรถเบนซ์เขาพังนะ
ไป
อยู่อีกแล้ว
โอเค ใครครับผมใครครับ ครับ ครับผม
แกงรับของจากพี่เขาหน่อย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับผม
ขอเซ็นแก้วให้หน่อยได้ไหม
โอเค
แกงขอรูปหนึ่ง
ครับไหนกล้องไหนครับ
แบกทางหน่อยนะจ๊ะแบกทางให้ศิลปินเดินหน่อยจ้าค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยว
ครับ ครับจ้าครับมาเลยครับ
แต้วแต้วถ่ายพี่น้ำให้หน่อยแต้ว
ครับผม
น้องๆแกล้งถ่ายกับพี่น้ำหน่อย
โอเคครับผม
แก้
มากครับผม
ถ่ายกับพี่น้ำหน่อยเลย
ได้ครับได้ครับ
แต้วถ่ายพี่เขาด้วยแล้วแต้ว
ครับผม
แต้วนะ
ครับผม นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันนะครับครับ
Kangsom
ครับเจอกันครับทุกคนครับ
เอาจะมือหน่อย
ครับทำให้ทำให้
พี่เกดออกมา
เธอก็อยู่ด้วย มึงหัวพร้อมกันเลย
ไปบางทางชาวบ้าน
แล้วแต่แกงเดือดไปตรงนั้น
แกงของข้างหลังลูก อะไรเรา
โวยวายจริงเราอ่ะ
เจ๊ไม่ทำอะไรเลย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่
ไม่เสียงดัง จุก
ดาวดาวดาว
อันนี้หมูให้หน่อยดิ ก็มียันเลยนะ
ไอ้ถึงพี่ด้วย
อ้าวแล้วทางนี้อ่ะ
โอ้ยขอขอหันมาทางนี้ด้วย ไม่ทัน
หันมาทางนี้ด้วย
แกล้งหันมานี่หน่อย ยังไม่ทันใช่ไหม
โอ้ยอ่ะแกง
หันมานี่ด้วยค่ะ หันมานี่ด้วยค่ะ
โอ้ยไม่เห็น
ครับทุกคนครับ
บ๊ายบาย โอ้ยพี่มันจะที
ไหม
พี่หวานเดี๋ยวรถ
ดีนะไม่มาด้วยความแรงอ่ะก็นางบอกว่าโดนมือเลย เห็นไหมโดนมือเลยอ่ะ เห็นไหมโดนมือเลย เห็นไหม
ข้างหลังระวังรถนะคะ
แกง
ท่าเดิมกับมอยอทำเลย มอยอก็ทำท่านี้ป่ะ
เมื่อกี้มือใคร
โอ้ย เอามาของนี่ศิลปินมีการบอกเห็นไหม
เห็นไหมบอกเลย